สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้แม่ชุมาชวนเพื่อนๆเพาะต้นกล้านะคะ เป็นต้น เป็นเม็ดนะคะ ไม่ใช่เป็นต้นเป็นเม็ดผักที่ค้างปีค่ะ ผักกาดเขียวปลีนะคะ อันแรกเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะโรยๆลงไปนะคะ งอกก็งอกไม่งอกก็จะได้รู้ว่าไม่ต้องเก็บนะคะ ถ้างอกก็ดีเราก็มีข้อมูลว่าค้างปีก็ยังงอกประมาณนั้นค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็จะเพาะ เอาทำแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็โรยๆแบบนี้เราจริงๆถ้าเราเพาะอันนี้เราไม่ต้องกลบดินเลยนะคะ แค่เอาแตะๆให้มันโดนพื้นดินอย่างเงี้ย ให้มันสัมผัสกับดินก็เพียงพอเวลาเรารดน้ำมันก็จะไปสัมผัสกับดินเลยพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวก็งอก ถ้ามันจะงอกเนาะสมมุติว่าถ้าเป็นเม็ดใหม่แกะซองใหม่ แต่อันนี้บังเอิญว่าแกะแล้วใช้แล้ว แล้วเหลือเสียดาย แล้วมีคนบอกว่ามันจะงอกดีอยู่ ค้างปีมันก็งอกอยู่ เราก็มาลองดูค่ะ เดี๋ยวลุ้นๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เพาะเสร็จแล้วเราก็จะเขียนชื่อไว้ เขียนชื่อเขียนวันที่ไว้ จะไว้เก็บข้อมูลว่างอกหรือไม่งอก งอกใช้เวลากี่วัน ถ้าอีก2อาทิตย์ไม่งอกนะ เราก็จะเอาโละทิ้งให้หมดเลยเม็ดที่ค้างปีเนาะ ก็ทำลองดูก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทิ้ง เพราะว่าที่นี่ก็พันเมล็ดพันธุ์พืชก็ค่อนข้างจะแพงเนาะ แอบแพง เราซื้อมา ก็ใช้ไม่หมด ถ้ามันยังใช้ได้ก็จะได้เอาเก็บไว้ เสร็จไปแล้ว1กระถางค่ะ สังเกตว่าเราเพาะกระถางเล็กๆเองนะคะ เพราะว่า สวนก็เล็กแล้วแต่อยากปลูกหลายอย่างก็จะเพาะอย่างละนิดละหน่อย ลองดู อันนี้ก็คือเคลค่ะ อันนี้อันที่2นี่เคลนะคะ เคลตั้งแต่เรากินมาเราชอบเคลชนิดนี้มากที่สุด เคลชนิดนี้ใบจะลักษณะยาวๆนะคะ เขาเรียกว่าเคลดำนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดำหรอก คือจะสีเขียวเข้ม แต่รสชาติอร่อย ใบยาวๆ ต้นสูงๆ สามารถแตกกอได้ถ้าเราตัดยอดเนาะ แต่ว่าเราไม่ชอบให้มันต้นแก่ต้นสูง เราจะปลูกให้มันต้นสักขึ้นสัก6นิ้วอย่างเงี้ย 6-7 นิ้วเราก็กินทั้งต้นเลย อร่อยดีกรอบดี เดี๋ยวเราก็จะติดป้ายเหมือนต้นเมื่อกี้เนาะ เขียนชื่อแล้วก็ติดป้ายไว้ ติด เลเบลไว้แบบนี้ เราจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะทยอยเพาะต้นนี้ต้นนั้นหลายๆอย่าง เพราะว่าปลูกอย่างละนิดละหน่อย แต่จะปลูกหลายอย่าง คืออยากปลูกหลายอย่างเนาะ อันนี้จะเป็นปวยเล้งนะคะ ปวยเล้งก็เม็ดค่อนข้างจะใหญ่กว่า พวกเคลพวกอะไรนิดนึงเนาะ เม็ดใหญ่ ดูดี ขอให้มันงอก ถ้ามันงอก มันจะเป็นปวยเล้งแบบตัดแล้วก็ยิ่งแตกกออะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้ามันงอกก็ ปลูกสักแถวเดียวนะ 6-7 ต้นอย่างเงี้ย ตัดแล้วตัดอีกก็กินไม่ค่อยทันค่ะ จริงๆชอบกินปวยเล้งมากๆเลย เคยปลูกแค่ 2-3 กอก็กินไม่ทันเลย ต้องแบ่งเพื่อนๆตลอด แต่ว่าปีนี้จะงอกหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าไม่งอกก็คงต้อง รอให้ได้รถกลับมาใช้แล้วก็ต้องไปหาซื้อใหม่อีกเนาะ อาจจะไปซื้อต้นที่เขาเพาะแล้ว คือว่าไม่อยากให้มันเหลือเนาะ ใช้แล้วมันเหลือแล้วก็เสียดาย ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ก็กลบหน้านิดนึงเม็ดปวยเล้งนี่จะเม็ดใหญ่กว่าอย่างอื่นนะ แล้วก็เลยเขี่ยดินจากกระถางอื่นมากลบนิดนึง แค่ปิดเม็ดแค่นั้นแหละค่ะ ไม่ได้กลบเยอะ แล้วเราก็จะ ปลูก สลัดรวมนะคะ สลัดรวมปีที่แล้วคือประสบความสำเร็จมากๆเลย ปลูกในกระถางนะคะ ได้กินแบบปลูกทยอยทยอยทยอยกันไว้เรื่อยๆเลยค่ะ สลัดซองนี้แหละ ปีที่แล้วเราปลูกแล้วประสบความสำเร็จมากๆ แต่ว่าเม็ดเก่าแล้วจะงอกหรือเปล่าหนอ ขอภาวนาว่าให้มันงอกจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเม็ดใหม่ ไม่งั้นก็เปลืองเงินอีกเนาะ เราชอบกินสลัดกินอยู่คนเดียวนี่แหละ ทั้งบ้านไม่มีใครเขากินด้วยเนาะ ลูกกับสาก็ไม่กิน ถ้าได้มันพอมันงอกแล้วก็เรียกเพื่อนๆมาเอาไปกิน จนแบ่งจนไม่รู้จะแบ่งยังไงเนาะ มันงอกแล้วมันก็โตเร็วพวกผักสลัดเนี่ย แล้วบางครั้งมันก็จะงอกแต่เฉพาะ บางสีเนาะ ถ้าเป็นเม็ดเก่าอ่ะ ก็ลองดูนั่นแหละเพื่อนๆ ในเมื่อวันนี้เห็นแดดข้างนอกสวยงามอากาศอบอุ่น แต่เราจะเพาะนี้เก็บไว้ในบ้านนะคะ วันนี้เราเพาะเราจะเก็บไว้ในบ้านเนี่ย เพาะให้เสร็จแล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็จะเก็บใส่ถุงนะคะ แล้วก็จะปิดไว้เลย ให้เก็บอุณหภูมิ ประมาณนี้แหละค่ะ ทำง่ายๆเนาะ งอกก็งอก ไม่งอกก็ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรดน้ำให้เสร็จแล้วจะเก็บใส่ซิปล็อกนะคะ ถุงซิปล็อก แล้วก็ มาลุ้นกันอีกทีนู่นว่าสัก2อาทิตย์เนาะ ก็น่าจะงอกแล้วแหละค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกที่คลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ